สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้าทุกท่านครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม เทศกาลธรรมดา กับผมสามเณรเปาโลปัญญากอบกู้เงินทอง ชั้นปีที่ หก จากสังฆมณฑลเชียงใหม่ครับ พี่น้องครับ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในอาทิตย์นี้ ในพระวรสารของนักบุญมาระโกในบทที่ เจ็ด ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด พูดถึงพระเยซูเจ้าทรงรักษาคนใบ้หูหนวก การเป็นใบ้หูหนวกเป็นอะไรที่หนักหนา เมื่อเขาไม่ได้ยินประตูที่จะสัมผัสโลกภายนอกของเขาเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเขา และในสมัยนั้นยังไม่มีภาษามือ พี่น้องลองจินตนาการดูว่าจะมีความยากลำบากขนาดไหน และความพิการในสังคมชาวยิว ถือว่าเขาได้รับการลงโทษจากพระเป็นเจ้าและการสนทนากับใครสักคนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย และนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยว ถูกทอดทิ้ง และกลายเป็นคนไร้ค่า พี่น้องครับ เรื่องราวของคนใบ้หูหนวกช่วยให้เราได้เข้าใจพระวรสารในวันนี้ดียิ่งขึ้น คือทำให้เราเข้าใจคนใบ้หูหนวกที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาเขา เพราะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่าและมีตัวตนการรักษาคนใบ้หูหนวกของพระเยซูเจ้าได้แสดงให้เราเห็นถึงเครื่องหมายที่สำคัญสองประการคือ ประการแรกทำให้เรารู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเมสสิยา หรือพระผู้ช่วยให้รอด ตามที่ประกาศกอิสยาห์ได้บอกกับเราในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ ตรัสว่า เมื่อพระผู้ช่วยให้รอดเสด็จมา ในตาของคนตาบอดจะมองเห็น หูของคนหูหนวกจะได้ยินคนง่อยจะกระโดดได้อย่างกวาง และคนใบ้จะร้องตะโกนด้วยความยินดี ครับพี่น้อง ประการที่สองทำให้เราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า ที่พระเยซูเจ้าได้แสดงให้คนใบ้หูหนวกได้ตระหนักในความรักของพระองค์ที่มีต่อเขา กับสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญอยู่ ทรงช่วยเขาให้หายจากการเป็นใบ้หูหนวก และสื่อสารกับผู้อื่นได้ พี่น้องครับ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ยังให้ข้อคิดสำหรับเราหลายประการในการนำไปปฏิบัติในชีวิตของเรา ประการแรกเราจะต้องเป็นเครื่องมือของพระเป็นเจ้า พร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ที่ไร้ที่พึ่ง และผู้ที่ถูกทอดทิ้งในสังคม เพื่อที่เขาจะได้สัมผัสความรักของพระเป็นเจ้า ผ่านทางกระแสเรียกของเรา เหมือนกับตัวอย่างนักบุญที่อยู่ร่วมสมัยกับเรา คือนักบุญเทเรซาแห่งกากาตา ที่ได้อุทิศชีวิตนำความรักความหวังและสันติสุขไปสู่คนยากจน ประการที่สอง เราต้องให้พระเยซูเจ้ารักษาอาการใบ้หูหนวกฝ่ายจิตของเราเช่นเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระที่ตรัสกับเราผ่านทางการภาวนา การอ่านพระคัมภีร์ หรือคำสอนของพระศาสนาจักร แม้หลายๆครั้งในชีวิตของเรา จะสารวนอยู่กับหน้าที่การงานจนไม่มีเวลาที่จะรับฟังเสียงของพระเจ้า ไม่มีเวลาสวดภาวนา หรือไม่มีเวลาสนทนาส่วนตัวกับพระองค์ แต่พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้จึงอยากให้เราเลียนแบบคนใบ้หูหนวกในพระวรสารวันนี้ ในการแสวงหาพระเยซูเจ้า ติดตามพระองค์ และใช้เวลาเรียนรู้จากพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น และประการที่สาม เราจะต้องเปิดใจต่อพระเป็นเจ้าและผู้อื่น ชีวิตของเราต้องเป็นเครื่องหมายแห่งความรักและความเมตตาของพระเจ้า ที่ให้เกียรติและรักทุกคนโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ เหมือนกับในบทอ่านที่สองในวันนี้ที่นักบุญยากอบได้บอกกับเรา ท้าทายเราเรื่องความรัก เรื่องของความยุติธรรมในสังคม ให้เราคริสตชนทุกคนนั้น อย่าลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติระหว่างคนร่ำรวยกับคนยากจน และในสมณสาร ฟราเตลิตูตี ทุกคนเป็นพี่น้องกัน พระสันตะปาปาฟรังซิสก็ได้พูดถึงความรักที่ไร้พรมแดน ในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน พี่น้องครับ บทสรุปของพระวาจาในอาทิตย์นี้ เรื่องราวของการรักษาคนใบ้หูหนวกในพระวรสาร ได้เปิดเผยให้เราทราบว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดสำหรับเราทุกๆคน และเราแต่ละคนจะต้องเป็นเสมือนพระหัตถ์ของพระเยซูเจ้า เพื่อที่จะยื่นออกไปสัมผัสและช่วยเหลือผู้อื่น เป็นปากเป็นเสียงแทนเสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยิน และดำเนินชีวิตเป็นเครื่องหมายแห่งพระพรในการนำข่าวดีแห่งความรักของพระเป็นเจ้าไปสู่ผู้อื่น ไปสู่ทุกๆคน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกบ้านเณร ขอพระเป็นเจ้าตอบแทนน้ำใจดีของทุกๆคน และพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ